ครับผมก็ขอ ขอบคุณนะครับที่ ผม ให้รางวัลนี้กับผมนะครับ ผมก็ เคยเข้าชิงมา สองสามครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมดีใจที่สุด เพราะสองสามครั้งก่อนไม่ได้ครับ ครับ ผมก็ ขอบคุณ Transformation Film นะครับที่ทำหนังเรื่องนี้ออกมาแล้วก็ ขอบคุณทีมงานตุ๊กแกรักแป้งมากทุกคนขอบคุณพี่ต้อมยุทธเลอร์นะครับที่เป็นคน ที่เป็นคน เริ่มต้นหนังเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ขอบคุณครอบครัวผมที่ เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับขอบคุณแม่ขอบคุณพี่สาวขอบคุณ พ่อขอบคุณ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับ ในในวันนี้ ผม ได้รางวัลแล้วผมอยากที่จะขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษด้วย Thank you. ก็ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ไหนๆเป็นวันที่พิเศษสำหรับผมมากๆแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าผมทำดี ผมคิดว่าผม พูดอะไรไปตอนนี้ก็คง แม่คงไม่โกรธผม ผมไปแอบสักมาครับผม แต่เปิดให้ดูตรงนี้คงน่าเกลียดนิดนึงเดี๋ยวไปดูที่บ้านนะแม่นะโอเค ขอบคุณครับ
ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องเก้านะครับขอบคุณคุณบี้และคุณก้อยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ